สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาดู Skibidi Toilet ไวรัส อี พี ที่ ห้าสิบสาม ถึง อี พี ล่าสุดเลยนะครับ ถึง อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด ฉากลับไม่ค่อยดูทีหลังนะครับ เสียงอะไร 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 เสียงอะไรของเธอที่ไหน ร่างสีสองท่อนยังไม่ ยังไม่ตุยอีกเหรอ เอาเอา เอา ไปจีบทำไมอะ งอกใหม่เหรอ อ๋อ ไม่ได้มีสองตัว สวยแล้วพี่ ยืดมือมา หลบ อุ้ย อะไรอะ หลบได้ไหม โอ้ยหลบไม่ได้ นี่พระเอกของเรา คุยกัน แค่พยักหน้าก็รู้แล้ว โอเคเพียน อะไร Don't shoot I don't kill team อะไรของเอง มันไม่ได้ มันไม่ได้ ฆ่าเพื่อนร่วมทีม ไปดูหน้าพี่โล้น ของใครอะ หลบได้ หลบดิจิตอลด้วยนะ อย่ายิงพี่อย่ายิง โอ้ย หลบไปด้วย ต่อย อุ้ย หักเลยนะ ไม่ได้จะหักแล้วกันไม่จะหลุด นี่เลย หลบซ้ายระเบิดอุ้ย ซอมบี้นอนเสี่ยงเลย วิ่งมาแล้ว พร้อมต่อย อืม โดนสลุดนะเพื่อน เกาะพื้นเราดึงดึงแขนไว้ อืม ดึงข้างล่างด้วย ดึงให้หมดเลยโอ้ อะไรเนี่ย มันออกเลยพี่นี่ นี่ทำไม อะไร ระเบิดเหรอ เอา ข้างพี่ข้าง ข้างหลังก็มี โอ้โห เรียบร้อยแล้ว อี พี ต่อไปครับ อี พี ที่ห้าสิบสี่ทุกคน โดนตัด โอ้ โอ้เรียบร้อยพี่ ตอนนี้ไม่เป็นเรียบร้อยของจริงแล้วนะไททันคือกลายเป็นซอมบี้เกือบหมดแล้ว อืม ไม่ขึ้นดูแมนมา โดด อืม ต่อย แล้วมันก็จะต่อยเอาจริง ตีเกียบ ต้องไปใส่ โอ้ ไม่ใช่อะ หน่วยพิชีพ ดึงพลัง อุ้ย ดูดพลังออกมา ใช้พลังควบคุมเวลาเหรอ ก็เปลี่ยนให้เป็นพวกตัวเองเหรอ น่าจะควบคุมเส้นนี้ทุกคน จากสีส้มกลายเป็นสีเขียวเลยทีนี้ ตัวใหญ่อยู่แล้วอันนี้ก็อัปเกรดเข้าไปอีกนี่ โหตัวเดิมเนี่ยหลบที่เก้า เอามือจับพื้นอีก รู้ทันรู้ทัน เป็นการสู้กันของโก้ หมดเวลาของมันเลยเหรอ หลบ จับตุ้ม โอ้ยโอ้มวยปั้ม จะจับโดนมือมันนะ ไม่จะจับโดนปากนะ ไม่โดนปากเมื่อกี้ก็โดนแล้วนี่แต่ไม่เห็นเป็นไรนะ โอ้ยน่าจะเกี่ยวกับพลังเนี่ยได้มาก็มาดูนะจำไม่ได้ หงายท้องโอ้ย เหมือนจะกรามค้าง เมื่อกี้ไม่ใช่อุ้ย มันหักกรามค้างมันน่าจะหลุดเลยนะ ตอนนี้ นายดูดซ่วมเราก็เราจะโดนฆ่าแล้ว ใช้ก็ได้หมดข้ามไว้หน่อย อะไรพี่ หลบ หลบแล้วตั้งใจทำให้โดนนะ <coughs> เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย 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 ตัวอะไร ก็ ก็มีแต่ทั้งคาเมล่าแมน ตัวยังใหญ่ ตัวยังใหญ่ มีสี่แขนด้วย โอ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ ต่อครับ อี พี ที่ห้าสิบห้า มันหัวแขกโอ้ จะเข้าไปดูกัน เอ้าโอ้เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย เฮ้ย ที่ประชรฟังตรงส้วมนี่เหรอ อ้าว อะไรอ่ะ หักแขนหุ่นยนต์ลงมา ดึงสายไฟออก เหยียบ โอ้ย จุบชีวิต โอ้ยกระเด็นเลย ตื่นแล้วโอ้ย เจ็บปาก ใช้ อะไรเอ่ย มาคุยแล้วเหรอ ที่ส้วมอุ้ย อุ้ยอุ้ย เต็มหมดเลย <coughs> ก้อนพลัง ทีแมนจะต้องไปห้ามไว้ก่อน จะต้องไปหยุดไว้ก่อน เพราะมันได้ก้อนพลังนั้นไป ว่างเลย ว่างไปสู้เลยจะว่างไปเอา ได้คนละลูกอะ โอ้ยจ้า โอ้โห แล้วมีสามหัวด้วยต้องไหลอีกหัวหนึ่ง นี่คือวิธีการคุยกับคนตัวเล็ก ท่านนิวแมนรู้สึกตัวแล้ว ตรงนั้น โอ้โห ก็ดูหัวมันดิ โอ้ย โอ้ย มือ มือพี่ โอ้ย มีใครมาช่วยได้ไหม โอ้ย โดนเตะตัดขา แขน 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 จะแขนหลุดวะ แขนหลุดจริงอะ ใครก็ได้มาช่วยหน่อย อย่าเพิ่งมาโดนนะ อืม อุ้ย ขาคือไม่เหลือแล้ว แขนหายไปแล้วข้างนึง ข้างนึงจะตามไป ใครก็ได้มาช่วยก่อน ที่น่ายิงโซ่ออกมาได้ อะไรอะ จะบอกนะว่าของ ซูเปอร์แมน หรือของใคร โอ้ ล้มเลยน่าจะแรงน่าดู ซูเปอร์แมนจริงด้วย ทั้งลุงจีแมนกับดัชเชติดตามมา ติดตรงหัว <coughs> ลุงจีแมนฟื้นแล้ว อืม ปืน เอ็กซ์ สิบแปด ปืน เอ็กซ์ สิบแปด นั้นเป็นพลังงานอะไร อุ้ยต้นโซ่ของเท่ ล้ม ข้างหน้าคือรถเครื่องเสียงยิงใส่ ลบ ไอ้มือนี้มันเรียกว่าอะไร อู้อู้ ดึงมันไว้กับ ข้างหลังเฮ้ย อ้าว จะใช้พลังแล้ว เสียงคือแบบก็อดซิลล่ามาก อืม ระเบิดขึ้นพลังงาน ตัวนี้ใช้ไม่ได้ อะ อุ้ย ร่วมก็หล่น อืม อืม นี่เป็นเทคโนโลยีด้วยเหรอ มันก็เสริมแรงนะ มา พ่นพลังงานคำไว้ ทำมันมีแรงครั้งนึง โอเคกำลังจะโดนเล่น พี่จะทำอะไร พี่ช่วยโอเค เนียน จะให้โยนนี่ใส่อีกครั้ง
If you use X eighteen again, it will kill you.
ที่ ทำไมบอกไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ก็จะทำอีกครั้งเพราะว่ามันไม่ได้แล้วก็ทำโยนไปพี่ แค่คาเมล่าแมนก็โดนไปแล้ว เหลือแค่แท็กซี่แพ็กแมน ห้าสิบหกต่อไป ต่อคน จุ๊บ กลับเป็นร่างเดิมแล้วเพราะมันจะมีขาด้วยนะ อุ้ย มันบีบหัวแล้ว อุ้ย ยิงลำแสง โดนเต็มเต็มหมูถึงกับขาดเลย พี่ไปต่อยมันพี่ อะไรปักอีกอะ อุ้ย ดึงกลับดึงกลับ โอ้ย ลูกขาดเลย ถือดาบ มีด้าด้วย เสียงอะไร เหมือนว่าเอามารวมกันอีกครั้งอะ เราไม่ตายสักที โอ้ เริ่มมหากาพย์ซอมบี้ แล้วก็ตัวเล็กอีก โอ้ ในปากพี่ไม่ควรเหรอ อยู่เต็มเลยอยู่ครบเลย สามตัวหลักก็อยู่ครบเลย อืม แว่น ขยำทิ้ง เดินมาอย่างกับมาเฟีย คุณพี่ไปเอาขวานมาจากไหน กับ ควัน ตามก็ไหล กล้องหลุดแล้ว จุ๊บแขนหลุด ฟัน โอ้ย พี่ก็ตึงเอาเรื่องเกิน นี่มันดึงได้เหรอ อืม จัดการไปแล้วหนึ่ง คุณพี่ก็ไปเอามาหิเกิน จะบอกแต่ว่าตัวแดงมาอีกแล้วอะ อุ้ย โอ้ย อุ้ย ซ้ำด้วย อุ้ย เร่งพลังตัวเอง คุณพี่มาจากไหนคะเนี่ย ระเบิดสปินเนอร์เหรอ อุ้ย หรือว่ายาคลายซอมบี้ ยาคลายไวรัสซอมบี้เหรอ เอ๊ะ ดึงมาติดกับตรงนี้ ทำไมอ่ะ โอ้ย สปีกเกอร์วูแมน แมนโอ้ยอุ้ย แมนเป็นอะไร อ๋อ มีใครไม่ช่วยได้ ช่วยน้อย โดนลุมจากทุกทิศทาง ระเบิดเวลาอืม พี่จะคันโคกแมนมันแล้ว หลังอัปเดต นี่ เท่กระชากใจพี่ โอ้โห เท่กระชากใจเลยพี่ไฟสีทองด้วย โอ้ ดูคีแมนมา มาจากระเบิดเวลา พลังพลังคีแมนเป็นอะไร ย้อนเวลาให้หน่อยพี่ เออเอามันเดิมแล้ว มีแว่นตาด้วย นี่ มาตัวไหนครับเนี่ย ไรไททัน ปีที่ห้าสิบเจ็ดทุกคน <coughs> จบเวลากลับมาเหมือนเดิม จะดูร้องขู่ หมอจะเลิกเบียดก่อน อะไรอีกเนี่ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย สามตัวตึงมา สามตัวตึงฝั่งนี้สู้กับสามตัวตึง ฝั่งซอมบี้ แบบมาสมัยไทไททัน ต่อย ตัวล็อกมือแต่อุ้ยอุ้ย พูดไม่ทันเลย มีขวานด้วย ขวานแบบสองด้าน อืม อะไรอะพลังอะไรเนี่ย อู้ อู้ อุ้ย โยนกรอบ เนี่ยย้อนกรอบโคตรตึง ตั้งเวลา ปึ๊บอืม อ๋อมองเห็นอนาคต แต่กลับมาโยกเลย ตุย <coughs> เหยียบไว้ไม่ได้ แล้ว กันไว้ ก็ไม่ อยากจะพูดว่าตัวเล็กแล้วมันไม่เล็กแล้ว จุ๊บ จำไว้นะพี่พี่เป็นไตเซทันที่ต้องเก่ง พลังแรงโน้มถ่วง อืม ตูมหนึ่ง สามด้วย สอง หมุนมาเป็นสว่านเลย จุ๊บ อืม แขนไปแล้ว โดน อุ้ย เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง อะไรอะ แกใช้พลังอะไร <coughs> พลังลำแสง และลำโพง มันพี่วิ่งเร็วอย่างกับเดอะแฟลช โดนห้ามไว้ เขาไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว อะไร ปล่อย โอ้ มีประตูมิติเวลามา อุ้ย อะไร
All right, I'll bring you home.
ทำไมนี่ไม่ใช่ผักไทยอะ เดี๋ยวพลังกลับมาอยู่ในก้อนแล้ว ส่งกลับบ้าน รู้สึกพี่ก็ได้กลับบ้านแล้ว อุ้ย ตัวน้ำหมอยกา โดนโดนดึงไว้หมดแล้ว หมออีกา เอาไปหมดเลย อุ้ย หน้ากากหลุดแล้ว ไม่ ไม่หนักเหรอ โอ้ ไม่ช่วยแล้ว โอ้ ระเบิดเวลา จะออกไปอีกมิติแล้ว ซอมบี้นี่ อะ ย้อนเวลาเหรอ อะไรอะ จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย